คือประจำเดือนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าประจำเดือนนี้เกิดจากการสร้างไข่
อืม
ที่เติบโตขึ้นมานะประมาณสองอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็ไข่ตกเยื่อบุมดลูกเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาในช่วงสองอาทิตย์ ตอนที่สร้างไข่
อืม
พอไข่ตกปั๊บบริเวณที่ไข่ตกเนี่ยจะเกิดสาร อย่างหนึ่งขึ้นมาตรงบริเวณนั้นนะ ทำให้เกิดสีเหลือง
อือฮึ
บริเวณที่สีเหลืองตรงนี้สร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเยื่อบุมดลูกให้รองรับการตั้งครรภ์ ฮอร์โมนตัวนี้ชื่อโปรเจสเตอโรนนะฮะเปลี่ยนเยื่อบุมดลูกที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยให้รองรับกับตัวอ่อนที่มาฝังตัว
ค่ะ อืม
แต่ไอตัวที่ที่ที่มันสร้างตัวสีเหลืองเนี่ย
อืม
ทำงานแค่สิบสี่วัน
อือฮึ
พอเราไข่ตกแต่ว่าเราไม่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 ตั้งครรภ์ ไอตัวสีเหลืองที่ที่มันทำงานเนี่ยมันก็ตาย นะเราพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันหยุดทำงานนะพูดง่ายๆสิบสี่วัน
อืม
พอหยุดทำงานปั๊บฮอร์โมนมันก็ที่เกี่ยวกับประคับประคองไอ้เยื่อบุมดลูกมันก็มันก็หยุดไปมันก็ ตัวเยื่อบุมดลูกก็สลายทั้งหมดทุกทุกชั้น เขาเรียกว่าสลายทั้งหมดทุกชั้น
อืม
นะครับ อันนี้ก็เลยเรียกว่า
การมีประจำ
ประจำเดือน